อันนี้เต่านินจานะบัวบกโขดนะ โอ้น่าจะเกินสามสิบกิโล ดูนะ อันนี้ลุงลุงเริ่มต่อแล้วนะวันนี้ยายพินมาเอาเอาหัวบัวบกโขดไป อันนี้ต่อเป็นรูปเต่าเลยนะเต่านินจาเลยนะ โอ้โห ไว้เวลาไอ้นี้ถ้าวันหวยออกมาขอเลขได้เลย ติดยอดใหม่ ต้นใหญ่ยอดใหญ่ก็คือต่อได้ได้โต๊ะลูกใหญ่นะนี่จ้ะ อันนี้ถ้าใครสนใจร้านลุงบันเทิงนะหลังสวนสัตว์สระแก้วนะมีเยอะมาก ดูเนี่ย แต่ละต้น ยิ่งใหญ่ยิ่งสวยอ่ะเพื่อนๆอย่าไปคิดว่ายิ่งใหญ่ยิ่งแพงนะ ยิ่งใหญ่ยิ่งสวยดูนะ อันนี้เขาทำโม่งทำ ราคาตามความสวยตามความรูปทรงของหัว สวยมาก นะคนต่อ ขนมวงอะไร นี่เห็นไหมสวยจริงอ่ะสุดจัดเลย อันนี้รูปหัวใจ ใช้ดินอะไรเลี้ยง
ดินนี่แน่ใบชมพูดิน ไม่ไม่ผสมอะไรเลย
ใบกระปูล้วน
ดินธรรมดาท้องนาก็ได้
ไม่ใช้กาบมะพร้าวนะ ไม่ใช้กาบมะพร้าวดินต่ำท้องนาผสมใบกำปู ว่าของลุงผู้พันสวยแล้วมาเจอเต่านินจาตัวเมื่อกี้นี้โอ้โห สุดกว่า สนใจทักมาเลยอยู่ในตลาดสวนสัตว์สระแก้วอะจ้ะ อันนี้เป็นรู เอ๊ะรูเป็นไรเนี่ย ราคาไม่แรงนะถ้าหัวเล็กก็ถูกถ้าหัวใหญ่ถึงจะแพงจ้ะ
โอ้ยมะนาวเก็บมาก็ เน่าหมดเลย
สวยมากปะ เดี๋ยวเจ๊พินก็จะกลับละ
ได้ไม่กี่ลูกเอง
หนึ่งร้อยใบ
เขา ทูเข่งเดียวแบงค์ร้อยเลยไง
ทำกะปิมั้งเนี่ย ดูเนี่ย
เดี๋ยวเลยนะพี่
สวยมาก เดี๋ยว อ๋อ พอเสียบเสร็จแล้วเอาถุงสวมแต่อีกตรงนี้
ตัวเล็กตัวใหญ่
ตัวเล็กตัวใหญ่ก็เอามาเหอะเอามาโขกแกงเทพู
สวยจริงสวยจริง
เออเธอหยิบกระปุกกระปิให้ดิ
อืม ไม่ได้มาหลายวัน ขนาดเป็นวันธรรมดานะอันนี้วันอังคารนะคนก็เยอะนะตลาดนะ คนจะมาซื้อไม้กันตลอดจ้ะ อันนี้เป็นไร อันนี้เลมอนด่าง โอ้ ไม่ได้มานานจัดมีแต่ไม้สวยๆปะ กลับบ้าน เดี๋ยวมาใหม่